หาบ้านให้น้องหมา ที่แม่มันตาย ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่แม่มันหรอก เนี่ย ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แม่มัน แต่มันก็ให้นม หาบ้านให้น้องหมา ไอ้ตัวนี้ ไอ้หน้าเหมือนหมี ไอ้ตัวนี้ ขี้เล่น ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงก็อนุโมทนาด้วย เพราะมันมีอยู่สามสี่ตัวลูกหมา แต่มันก็พอเลิกนมได้แล้ว ไอ้ตัวนี้มันมาช่วยให้นมเฉยๆ ไม่ใช่แม่มัน เนี่ย ก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ไอ้ตัวหมี เห็นไหม เนี่ย สามตัว สามตัวเขาเนี่ย สามตัวพี่น้องเขาเนี่ย ใครอยากจะได้ก็มาเอาเด้อ อยู่ที่วัดสิงห์ทอง บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มีสี่ตัว อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว ตัวดำ ดำเหมือนกับไอ้ตัวดำเนี่ย อีกตัวหนึ่ง เนี่ย อ้วนตะลุ่มปุ๊ก ใครอยากได้ไปเลี้ยง อยากได้นำไป <coughs> เพราะที่วัดมันก็มีเยอะ มีเยอะ ก็หาบ้านให้เขา ถือว่าเมตตาพรหมวิหารสี่เนาะ เลี้ยงดูกันไป กำลังขี้เล่น กำลังขี้เล่น เนี่ย ใครอยากได้ก็ลองมาดูเอา มาดูเอา ตัวหนึ่ง ตัวนี้เหมือนหมีเลยเนี่ย อ้วนตะลุ่มปุ๊กเลยตัวนี้ หมีหรือหมาวะเนี่ย